อาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าเรามีรายได้จากนายหน้าเนี่ยสิ้นปีมาเราต้องยื่นภาษีไหมครับ
นายหน้าเนี่ยถ้าวันนี้ได้รับเงินค่านายหน้าเข้ามาเราจะต้องถูกหักหน้าที่จ่ายพอเราถูกหักหน้าที่จ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยทางต้นทางที่เขาหักเราไว้นะครับที่เขาเป็นในนามนิติบุคคลหรือเป็นบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีการนำส่งภาษีที่เขาหักเราไว้สิ้นปีมาถ้าเราเพิกเฉยตัวรายได้ที่เราได้รับมาและมีภาษีต้องชำระเพิ่มเติมสรรพากรก็จะมีจดหมายมาหาเราให้เราชำระภาษีเพิ่มเติมถ้าเรามีเงินได้จากค่านายหน้าจะจัดอยู่ใน สี่สิบ วงเล็บสอง ของเงินได้นะครับของบุคคลธรรมดาเวลาเรายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน หนึ่งแสน บาทสมมติว่าเราต้องจ่ายภาษีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทตัวภาษีหักหน้าที่จ่ายที่เราถูกหักไว้อะครับเราสามารถที่จะเอาตัวนั้นอะมาหักออกได้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาษีต้องชำระเพิ่มเติมหรือขอคืนเราก็สามารถที่จะดำเนินการตรงนั้นต่อได้เลยสรุปก็คือว่าเรามีเงินได้ต้องนำส่งแบบแสดงการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ